สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ Mobile Training by Doctor Chom นะครับ วันนี้ตอนนี้พอรับประจำรากแล้ว เราจะติดกับดักขั้นแรกครับ เพราะมันจะใช้อยู่แค่นั้นวนไปวนมา เราต้องใช้ขั้นขั้นกลางเข้ามาคือต้องคิดมั่ง ต้องเอาสิ่งที่รับจำมาแล้วเราฝึกคิด รับจำมาแล้วก็ทำทำมาแล้วเสร็จลองคิดซิว่ามันจะดีกว่านี้ได้ยังไง มันจะสำเร็จได้ยังไง มันจะเร็วกว่านี้ได้ยังไง มันจะทำให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ยังไง มันจะมีหนทางไหนได้ไหมที่มันจะดีกว่านี้ มันจะกินเวลาน้อยกว่านี้ มันจะเร็วกว่านี้ มันจะเป็นทางลัดกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าพยายามคิดคิดคิดออกไป ผมจะพูดเสมอนะว่า คิดแล้วไม่ทำน้ำยาก็มี เออ แต่คนส่วนมากก็จะบอกว่า คิดแล้วไม่ทำเหมือนไม่มีน้ำยา <laughs> ใช่ไหมอ่ะสมมุติว่าเราคิดอยากจะเปิดร้านกาแฟ แต่ยังไม่มีทุนนะ ตอนนี้ศึกษาก่อนว่าอนาคตหน้าถ้ามีทุนอีกสักสิบปีถ้ามีทุนจะเปิดร้านกาแฟ เอาง่ายๆว่า อีกสิบปีย้ายกลับถิ่นฐานบ้านตัวเอง อยากจะเปิดร้านกาแฟ ตอนนี้เก็บเงินก่อน เปิดร้านกาแฟแล้วก็ขายแถวบ้าน แล้วก็นั่งคิดก่อน ตอนนี้เราคิดอะไร คิดก่อนคือคือ อยากจะเปิดร้านกาแฟ กาแฟจะเป็นร้านแบบไหน จะตกแต่งร้านยังไงดี เครื่องชงกาแฟจะซื้อจากไหน เม็ดกาแฟจะซื้อจากไหน จะเรียนชงกาแฟกับใครดี แล้วก็จะใช้ชื่อร้านกาแฟอะไร คิดอย่างเงี้ยนะ คิดเสร็จแล้วยังไม่ทำ แล้วก็ปล่อยทิ้งไปเลยสิบปี จนกระทั่งเราเก็บทุนรอนได้กลับมาอยู่บ้านก็เลยอยากจะทำ คำถามคือเวลาพอกลับไปบ้านอยากจะทำ การคิดที่จะทำร้านกาแฟคราวนี้ มันคิดต่อจากเดิมหรือคิดใหม่ฮะ <laughs> มันคิดต่อจากเดิมถูกไหม แล้วก็อ๋อแล้วก็คิดมาหมดแล้วอ่ะอ๋อนี่นี่ปุ๊บปุ๊บสุดสุดท้ายเราจะทำร้านกาแฟ เราจะทำเสร็จเร็วมากจนท่านคนงงว่าอ้าวแกทำร้านกาแฟเสร็จเร็วขนาดนี้เลยเหรอทำไมทำเร็วจังเลยก็เราศึกษามาก่อนแล้วเราหามาตั้งแต่สิบปีที่แล้วอ่ะ แล้วมาถึงตอนนี้มันก็แค่รื้อฟื้นขึ้นมาแล้วลงมือทำมันจะไม่เร็วได้ยังไง มันจะเร็วกว่าคนอื่น คนอื่นจะเร็วสู้เราไม่ได้ <coughs> เห็นไหมฮะ อย่างนี้เขาเรียกว่า คิดแล้วไม่ทำก็มีน้ำยาเห็นยัง เพราะฉะนั้นขอให้ฝึกคิดนะครับ มีอะไรเข้ามาคิดเถอะ ขับรถไปทำงาน ก็ลองซิว่าถ้าวันนี้น้ำมันท่วมถนนเส้นนี้จะไปทางไหนได้บ้าง ลองเลี้ยวเข้าซอยนี้ที่ทะลุตรงนั้นได้ไหม ถ้าไม่มาทางนี้จะไปทางไหนได้บ้าง อย่างเงี้ย และตอนกลับสีตอนเลิกงานกลับทางนี้ ตอนดึกๆควรจะกลับทางไหน อย่างเงี้ย ไอ้เส้นที่เรากลับประจำเนี่ยดึกๆไม่ควรกลับนะ เพราะบางทีมันเปลี่ยว แต่ถามว่าตอนไปได้ไหม ได้ เพราะอะไร ก็มันกลางวันมันเช้า รถมันวิ่งกันเยอะ มันไม่เปลี่ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซอยบางซอยอาจจะเข้าได้ แต่พอวันนี้กลับดึกเข้าไม่ได้ เพราะมันเปลี่ยวอย่างนี้ นี่คือวิธีการที่เราจะต้องคิดเรื่อยๆเราจะได้ลงมือทำและสุดท้ายมันจะรู้ฮะเดี๋ยวมันจะรู้คือมันมีปัญญาปัญญาคือมันจะรู้ บางทีไม่ได้คิดอะไรนะคิดอย่างนี้ว่าถ้าวันนี้เจอ จะเดินสวนกันแล้วมีโจรเอาปืนจี้เราจะทำไงเนี่ยคิดไว้ก่อน แต่พอถึงแล้วคิดว่าไม่มีโจรจริงๆนะแต่วันหนึ่งเชื่อไหมถ้าบังเอิญมันมีโจรปั๊บเราจะทำตรงนั้นทันทีเลยว่าเพราะมันเคยคิดแล้วว่าเราจะเอาตัวรอดจากตรงนั้นได้ไงบ้าง เขาเรียกฝึกคิด พอถึงมีเหตุการณ์เข้ามามันอ๋อไอ้ตรงอ๋อนี่แหละไอ้อ๋อนี่แหละคือตัวรู้และรู้จากไหนก็รู้จากฝึกคิดแล้วฝึกคิดจากอะไรก็ฝึกคิดจากรับกระจำมานี่แหละ นี่แหละมันเป็นกระบวนการที่ทำให้เราสามารถจะมีพัฒนาการในชีวิตเราสูงมาก วันนี้ดำเนินชีวิตเราอันนี้ไม่ได้ยุนะสมมุติท่านแต่งงานแล้วเนี่ย ค่าเทอมค่าใช้จ่ายในบ้านประมาณสี่หมื่น สามีเราเป็นคนรับผิดชอบ เราก็มีเงินเดือนปกติธรรมดาไม่ได้เยอะมากสองหมื่นบาทใช้จ่ายช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆลองคิดดูสิว่าถ้าวันหนึ่งสามีตายใครจะรับผิดชอบเงินสี่หมื่นนี้เพราะเราไม่มีปัญญาจะทำตรงนี้แน่เนี่ยฝึกคิดไม่ได้แช่งนะ แต่ฝึกคิด ก็ถ้ามีชีวิตอยู่ก็ปกติแต่ถ้าฝึกถ้าถ้าปั๊บมีปัญหามาปั๊บอ๋อเราแก้อย่างนี้ไงเราจะมีทางเดินต่อไปแล้วสุดท้ายเราก็จะบอกว่าพี่หลับให้สบายนะไม่ต้องห่วง หนูมีวิธีที่จะเลี้ยงลูกไม่ต้องห่วงลูกคนเดียวหนูจะเลี้ยงให้ดีดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เขาก็จะนอนหลับตายตายตาหลับสบายใจนี่คือกระบวนการคิดคือรับจำคิดและรู้ และพบใหม่โอกาสหน้าใน Mobile Training by Doctor Chom นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขอยู่กับโควิดอย่างมีความสุขและก็พัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ พบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ